สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับวันนี้เป็นวันที่ 14 เดือนกันยายน 2564 ตรงกับวันอังคาร ซึ่งเราคงจะหยิบประเด็นข่าวคราว นะของบ้านของเมืองนะครับมาวิเคราะห์มาพูดกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ระหว่างผมกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการ นะท่านผู้ชมสามารถที่จะ แสดงความคิดเห็น ทักทายหรือมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ นะที่จะใช้เพจตรงไปตรงมานี้ในการบอกกล่าวไปยังรัฐบาล บอกกล่าวไปยังสิ่งต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาในเพจได้นะครับ แต่ยกเว้นเพจประเภทเงินกู้เนี่ยยาวมาเลยนะครับขอร้องเถอะ ผมเห็นแล้วก็ลบไม่ได้ด้วย นะอย่าไปใช้เวทีนี้โฆษณาดอกแพงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขอร้องกันหน่อยเถอะ นะผมก็มีอยู่นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แต่ว่าบางทีเอาโฆษณาเงินกู้แต่ดอกแพงๆอย่างเงี้ย แต่ผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมคงไม่เชื่อหรอก นะแต่ผมอยากให้เป็นเพจที่เราใช้ ตรงประเด็นหรือช่องตรงไปตรงมานั้นในการที่จะทำให้ พี่น้องเราให้บ้านเมืองเราไปในทิศทางที่มันดีขึ้น เราช่วยกันติ เราช่วยกันก่อ นะฮะเราไม่ได้ช่วยกันยอนะฮะ ในการยกยอปอปั้นนั้น ผู้ที่ถูกยกยอก็ตายฮะ นะผู้ยกจะได้ประโยชน์อันนี้ผมพูดอยู่เป็นประจำ ประเด็นวันนี้อยากจะหยิบมาพูดก็คือการสร้างภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันแม่จริงๆนะครับ <laughs> จริงๆผมว่า หลายคนเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะ ว่าพลเอกประยุทธ์เอ้ยคุณอย่าสร้างภาพต่อไปเลย หยุดเถอะสำหรับการสร้างภาพ คุณหาความจริงดีกว่า ว่าความจริงวันนี้มันคืออะไร นะความจริงวันนี้คือความร้าวฉาน ความจริงวันนี้คือความแตกแยก ระหว่างอำนาจใช่หรือไม่ ความจริงวันนี้คือแข่งแย่งผลประโยชน์เรื่องใดเรื่องหนึ่งกันจริงหรือไม่ ความจริงวันนี้คือการกอดคอของรัฐบาลเพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้น หรือไม่นะครับ สิ่งเหล่านี้มันต้องสะท้อนความจริงกัน สิ่งแรกที่ผมเห็นและผมอด ที่จะออกมาพูดหรือวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้จริงๆก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมาแถลงบอกว่าเอาละตอนนี้เริ่มเข้าใจ นะพูดง่ายๆหลังจากที่ธรรมนัส นะจับล้มพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมานี่แหละครับ คือจะลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้ทัน ใช้วิธีการล็อกก่อน แล้วสุดท้ายหลังอภิปรายก็ปลดธรรมนัสกลางอากาศ ธรรมนัสรู้ไม่ทันประกาศลาออกช้าไปหน่อยละต่อยเพราะกว่าจะรู้มี นะ ราชกิจจานุเบกษา ออกมาเรียบร้อยแล้วก็เลยปรับตัวไม่ทัน นะ อันนี้คือความจริงที่มันเกิดขึ้น หลังจากนั้นธรรมนัสก็ประกาศบอกว่าคงจะไม่เอาพลังประชารัฐหรอกบ้านหลังนี้ไม่น่าอยู่ พอเข้าไปจริงๆประชุมครม.จะเห็นว่ามันไม่ใช่เหมือนอย่างที่เห็น อันนี้คือ คำพูดของคุณธรรมนัส คือความจริงในการประชุมรม.ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเห็น อย่างนี้นะลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็กลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้น ก็จะมีกระแสว่าธรรมนัสจะลาออกพรรคเลขาพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เพราะธรรมนัสคือคนของบิ๊กป้อม ยังไม่พอ ปลดนฤมลไปอีกคนหนึ่ง กลายเป็นความแตกแยกความร้าวฉานในภาคสื่อที่เขามองกันและความจริงก็คงจะหนีความจริงไม่พ้นนะครับเรื่องแตกเรื่องร้าวเพราะคำพูดเหล่านี้มาจากปากของธรรมนัส นะมาจากธรรมนัส พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงจะพยายามปรับตัวครับ รวมถึงข่าว นะข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสภาช่วงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่อง แจกเงินแจกกล้วย5 ล้านบาทชั้น3หรือชั้น2ของ อาคารสภาผู้แทนราษฎร อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับเป็นประเด็นที่ตอนนี้สภาผู้แทนราษฎรรู้สึกจะตั้งกรรมการสอบแล้วล่ะ นะก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ผลออกมามันไม่ได้คาหนังคาเขาอยู่แล้วอะไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับแหมมันจะควักเงินมาถ่ายรูปมันเป็นไปไม่ได้ นะ แต่มันก็ต้องอาศัย เหตุอื่นๆนะในการมาประกอบในการใช้ดุลพินิจครับ คงไม่ควักเงินถุงละล้านมาแล้วก็มาถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานกันหน่อยหรือลงลายมือชื่อรับเงินกันหน่อยนะเพื่อเป็นหลักฐานกันไว้มันไม่มีหรอกครับ และสสในซีกรัฐบาลเอาแหมนะครับเจอโอกาสหรือเจอพลเอกประยุทธ์หรือมีโอกาสคุยกันน้อย นะ แต่การมีโอกาสคุยกันน้อยในบ้านเมืองแย่ไปแล้วอ่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าอย่างนี้เนี่ยผมจะลงพื้นที่ให้มากขึ้น พลเอกประยุทธ์เอ้ย ผมอยากถามว่าที่ผ่านมา7 ปีเนี่ยนะครับ <laughs> จนประชาชนวันนี้น่ะสุด เซ หนัก หนี้ครัวเรือนธนาชาติก็ประเมินออกมาจะอยู่อันดับ17ของโลกนะครับ90เท่าไหร่90กว่าเปอร์เซ็นต์ จะไปอยู่ในอันดับ17ของโลกนะสำหรับประเทศไทยเนื้อหนี้ครัวเรือนที่สูง ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า จากนี้ผมจะลงให้มากขึ้นจะลงพื้นที่ให้มากขึ้นบอกว่าสสก็มีหน้าที่ในการลงพื้นที่ นะรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารสสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เพิ่งจะเริ่มเข้าใจว่าแหมจะต้องลงพื้นที่อย่างนั้นเลยครับขออภัยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าสร้างภาพอีกต่อไปแล้วครับ เอาพูดกันแบบตรงๆเลยครับ ความจริงกระจิตกระใจอยากจะลงพื้นที่หรือเปล่า เขาก็เลย ตั้งข้อสันนิษฐานกันว่า เนื่องจากจะมีการยุบสภาแน่นอน อีกไม่นานนี่หรอกครับ เพราะยังไงความแตกความร้าวในพปชรความจริงก็เป็นเรื่องภายในของปชรนะครับ แต่บังเอิญว่านายกมันเป็นบัญชีของพรรคพลังประชารัฐ ประวิตรเป็นรองนายก มันก็เลยต้องเอาเรื่องพวกนี้มาพูดเพราะการแตกร้าว หรือการได้ประโยชน์การเสียประโยชน์ภายในพรรคของคุณเนี่ยนะครับมันไม่เกี่ยวกับประชาชนและแต่ประชาชนเขาเสียหาย คือได้ไม่เกี่ยวกับประชาชนแต่เสียมันเชื่อมโยงกับประชาชน ผมจึงจำเป็นต้องเอาเรื่องอย่างนี้มาพูดความจริงไม่อยากพูดแล้วครับประยุทธ์จะออกธรรมนัสจะออกผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว นะพ่อค้าแป้งก็ควรจะไปค้าแป้งนะฮะ <laughs> อันนี้เรื่องมันก็ตามสบายอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่ปัญหาคือผลกระทบของประชาชนและภาพที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพยายามสร้างมาตลอดนี่นะครับ ผมต้องบอกว่าภาพเลิกสร้างนะครับมาสร้างความจริงกันดีกว่าไหมแต่ว่าสายไปซะแล้วล่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สร้างภาพวันนี้ก็ไม่สามารถกู้อะไรได้นะครับบอกแกลงพื้นที่ให้มากขึ้น7 ปีย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ7 ปีที่ผ่านมาไปทำอะไรอยู่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะฮะ เพิ่งจะมาลงพื้นที่เพื่อจะไปหาเสียงหวังจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอีกงั้นเหรอครับ ฮะ อยากจะเป็นนายกอีกเหรอครับ อยู่มา7 ปีพอแล้วนะพลเอกประยุทธ์แต่คืนคุณขืนอยู่ไปอีก4 ปีเนี่ยประเทศจะแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับเหลือแต่ซากปรักหักพังเลยผมจะบอกให้ โดยวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะบอกว่าจะลงพื้นที่ให้มากขึ้น นะแล้วทำทีเป็นช่วง ที่ผ่านมา สื่อก็ หาความจริงหาข่าวเรื่องการ เขาเรียกว่าแย้งกับพลเอกประวิตรเรื่องปลดธรรมนัสนี่แหละครับ นะเพราะธรรมนัสก็คือประวิตรประวิตรก็คือธรรมนัส นะสื่อก็บอกว่าร้าวแล้วแตกแล้วก็ทำทีเป็นแหมนะเมื่อวานก็ควงแขน นะควงแขนมาส่งที่รถ ผมว่าลึกๆในสิ่งเหล่านี้และอย่าปฏิเสธความจริงกันดีกว่านะการสร้างภาพไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ สร้างภาพคือของปลอม ของจริงวันนี้คืออะไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้ไหมครับ 1 วัคซีนครับ วันนี้แม้ว่าจะมีคนติดเชื้อลดน้อยลง แต่ความจริงคืออะไรก็ยังตอบยากอยู่นะครับ เอามาลดจริงหรือไม่ตรวจน้อยลดน้อยหรืออย่างไรนี่คือความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งประชาชนเขาไม่มีแล้วอ่ะ เสียชีวิตตัวนี้แม้จะน้อยลงแต่ก็100 กว่า ก็ถือว่าเยอะนะครับที่ผ่านมา200 กว่า200 กว่า200 กว่าเดือนกันยาติดเชื้อไปเกือบ 200,000 อันนี้คือความจริง ความจริงวันนี้ก็คือวัคซีนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศบอกว่าภายในเดือนตุลานี้ จะต้องฉีดให้ครบ50 ล้านคน100 ล้านโดส ภายในเดือนตุลาวันนี้วันที่14 กันยา เหลือเวลาอีกเดือนเศษๆนะเหลือเวลาอีกเดือนเศษๆวันนี้ฉีดวัคซีนเข็มที่2ไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะเห็นบอกประมาณ 20% เศษๆนะครับ ไปเอาเข็ม1มาโฆษณาสร้างภาพ ว่าเข็ม1ฉีดไปแล้ว50 กว่าเปอร์เซ็นต์คุณสร้างภาพเข็ม1เขาไม่นับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉีดเข็ม1ชิโนแวคเขาไม่นับ ก็กลับกลายเป็นว่าวันนี้มาสร้างกติกาบอกว่าเพื่อจะฉีดชิโนแวคอะว่าเข็ม1ชิโนแวคเข็ม2แอสตรา พูดง่ายๆนะครับวันนี้พวกจะขึ้นบันไดขั้นที่2คุณต้องขึ้นขั้นบันได1ก่อนงั้นจะไม่ให้ขึ้นขั้น2ก้าวข้าม2ไม่ได้ให้ก้าวข้าม1แต่ข้าม1คือชิโนแวค เขาไม่อยากฉีดแต่จำเป็นต้องไปฉีดเพราะถ้าไม่มีบันไดขั้นที่1ก็ไม่มีบันไดขั้นที่2สิ่งเหล่านี้คือความจริงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าคุณไม่สามารถบริหารจัดการวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนได้ตามที่คุณประกาศ วันนี้ต้องฉีดวันละ 700,000 กว่า โดสนะครับ 700,000 กว่าคนนะครับวันละนะครับ เข็มหนึ่งนะฮะ มันถึงจะไป cover หรือจะไปครอบคลุม ว่า50 ล้านคนภายในเดือนตุลา นะ50 ล้านคนภายในเดือนตุลาเนี่ย มันต้องฉีดวันละ 700,000 กว่าๆนะ 700,000 กว่าๆแล้ววันนี้ ความจริงฉีดเท่าไหร่แสนกว่า แล้วมันจะไปครบเดือนตุลาได้อย่างไรอันนี้คือความจริงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ความจริงวันนี้คือยังไม่สามารถเอาวัคซีนยี่ห้อที่มันประชาชนเขาเชื่อมั่นได้ ใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ก็ได้บริจาคจากอเมริกามา 1,500,000 โดส ที่เขาบอกว่าจะให้มาอีกล้านโดสอันนี้ก็ยัง ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ความจริงวันนี้มาเดินหน้า จอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือแม้จะซื้อไฟเซอร์มันก็ยังไม่เข้ามา อันนี้คือความจริง และความจริงวันนี้คือความล่าช้าของราชการไทย ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเขาสามารถนำวัคซีนเข้า โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมาย เขาบอกว่าเอาในเมื่อองค์การอนามัยโลกรับรองแล้ว มันก็เอามาฉีดได้เพียงแต่วิธีการฉีดต้องให้หมอหรือพยาบาลฉีดไม่ใช่มาฉีดกันเองเท่านั้นพอครับ แต่ประเทศไทยวันนี้โอ้ยนะครับ เด็กอายุ 12 ถึง 18 ก็ยังเป็นปัญหาอย่างวันนี้จะได้ฉีดขนาดไหนฉีดนิดเดียว นะยังมีอีกเยอะนักเรียนเด็กนักเรียนวันนี้จะปิดจะเปิดเทอมยังไง ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นปัญหาวัคซีนเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศและบอกว่าจะเปิดประเทศภายในสิ้นปีนี้ หรือภายในตุลาก็ไม่เป็นโอกาสเป็นไม่ได้แล้วครับ สรุปแล้วผมบอกได้เลยว่า ทุกอย่าง เป้าหมายคือต่อพรกฉุกเฉินครับ ผมบอกให้ได้เลยพลเอกประยุทธ์มันอย่าใช้วิธีการอย่างนี้เลยนะครับ นะเป้าหมายคือการต่อพรกฉุกเฉินครับ เพราะความจริงวันนี้คือเรื่องวัคซีน ความจริงเรื่องนี้ณเวลานี้อีกประการหนึ่งก็คือ เศรษฐกิจย่ำแย่มาก ประชาชนไม่มีเงินจะกินจริงๆประชาชนไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ประชาชนไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า อันนี้คือเรื่องจริงครับ ประชาชนลำบาก ในกระเป๋าไม่มีสตังค์ อันนี้คือเรื่องจริง ประชาชนจะเจ๊ง นะวันนี้แม้จะเปิดร้านค้าได้ระดับหนึ่ง แต่มันก็แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับมันไม่สามารถที่จะไปประคับประคองอะไรได้มากมายเท่าไหร่นัก อันนี้คือความจริงอ่ะ และทำไมไม่สามารถเปิดได้ก็เพราะวัคซีนนั่นแหละคือต้นเหตุ อันนี้ก็คือความจริงอ่ะ อย่าไปสร้างภาพแม้จะลงพื้นที่ให้มากขึ้นไม่ต้องหรอกครับที่ผ่านมาคุณไม่ได้ลงพื้นที่อะไรมากมายอยู่แล้วลงไปเป็นพิธีการถ้าจะลงทีก็มีวิธีเยอะสสสมคิดเชื้อคงส่งภาพมาให้ผมทางไลน์ ทหารไปมอบสิ่งของโอ้ยนะครับไอ้ที่ไปมอบกันกลางน้ำท่วมโอ้ยนะครับว่าสร้างภาพไปถึงไหนเนาะ นะมันมีโรงรถอยู่ซึ่งน้ำไม่ท่วมแทนที่จะไปมอบกันในโรงรถเปล่า นะให้ชาวบ้านให้ทหารไปลุยไปน้ำขนาดเอวนี่แล้วไปถ่ายรูปกัน มันจะไปมอบอะไรกันกลางน้ำแม่ลูกพี่ลูกน้องพอๆกันหมดเลย ผมเห็นแล้วก็อายแทนคือไม่รับรู้ตามความเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ท่านผู้ชมครับประกาศนโยบาย บอกว่าบ้านล้านหลังให้กู้ไม่เกิน1.2 ล้าน ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ เมื่อวานเนี่ยผมให้คนมาติดต่อที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย สำนักงานใหญ่ที่ประเทศที่กรุงเทพเนี่ยครับรู้ไหมฮะ ไม่ใช่ง่ายๆนโยบายพวกนี้นโยบายแบบ โปรโมท ชาวบ้านจะไปกู้ซื้อบ้านสักหลังราคา1.2 ล้านบอกคุณทำงานอะไรถ้าทำงานเกี่ยวกับโรงแรมเกี่ยวกับรีสอร์ทเกี่ยวกับกิจการใดที่มันเสี่ยงๆร้านอาหารไม่ให้กู้ไม่ให้เขาซื้อบ้าน แล้วคุณจะประกาศมาทำหอกอะไรนโยบายพวกนี้ มันไม่ใช่ นโยบายที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงแต่กำลังจะหาประโยชน์ จากวิกฤตที่ประชาชนได้รับนะครับ ไม่มีเขียนอย่างดีแหมแล้วกู้1.2 ล้านผ่อนเดือนละ 5,000 4 ปีแรกดอกเบี้ย 1.99 ธนาคารอาคารสงเคราะห์นี่ครับชื่อเพราะนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย แต่ลองผิดนัดดูโคตรโหดเลยผมจะบอกให้ <laughs> นะครับ ลองผิดนัดดูครับโคตรโหดเลยครับ ดอกเบี้ยไม่มีลด แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องธนาคารแต่คุณประกาศออกมาได้ นะครับวันนี้เคยลงทะเบียนตั้งแต่นะ 40,000 กว่าปะโถ นะครับถามว่ากู้ได้จริงๆสักกี่รายครับดูเงื่อนไขก็รู้วันนี้ถ้าคุณจะเงื่อนไขช่วยเหลือประชาชนนั้น คุณต้องช่วยอย่าง ความจริงใจหัวอกที่มันมีอยู่ในใจนะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้เรื่องนี้บ้างไหมเป็นหัวหน้าเศรษฐกิจเขาเนี่ย ไม่มีปัญญารู้หรอกครับ ไปกู้ดูสิครับ ปฏิเสธมาทั้งที่ถามว่าทำงานอะไรก็ปฏิเสธแล้วแม้ statement ก็จะดูดีเขาอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งเปล่าไม่สนใจหรอกครับ นะทำงานโรงแรมทำงานร้านอาหารเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเงินเดือน 3-4 หมื่นไม่ได้ นะจะต้องเป็นบริษัทที่มาตรฐานทำงานที่มาตรฐานนะทำงานมาไม่น้อยกว่า1 ปี อะไรทำนองนี้นะครับจึงจะสามารถให้กู้ซื้อบ้านได้ แล้วคุณจะบอกก็เป็นนโยบายการช่วยเหลือได้ยังไงฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณหันไปดูหน่อยดิครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ของคุณเนี่ย ชื่อเพราะเพราะ นะแต่ผมนี่ไม่ค่อยเห็นด้วยธนาคารอาคารสงเคราะห์นะผมนี่ เป็นคนที่แหมจะว่าเอนตี้ก็ยอมนะเพราะผมทำคดีพวกนี้อยู่ นะคดีพวกธนาคารของก็เวลาบังคับคดีผมสงสารคนเลยพูดตรงๆนะฮะนี่พูดกันไปตรงไปตรงมาเลยล่ะ อันนี้คือนโยบายเรื่องเศรษฐกิจท่านผู้ชมครับ นะ นี่สินพลุงพลังประชาชนวันนี้คุณจะแก้ยังไงนี่คือความจริงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้อง แก้ปัญหาณเวลาที่คุณอยู่ แต่ไม่ใช่ไปบอกว่าโอ๊ยจากนี้ผมจะลงพื้นที่ให้มากขึ้น นะฮะ แต่เป็นภาษาบางคนเขาอาจจะทุยใส่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยทีเดียวอ่ะ นะจ๊ะนะจ๊ะบางคนนะจ๊ะพ่อมึงสิเพลงเขาเขียนนะ <laughs> ยังไม่รู้จักยังไม่รู้สึกไม่รู้สาอะไรเลย นะครับอันนี้คือประเด็นที่ผมว่าประยุทธ์หยุดสร้างภาพเถอะนะครับไม่อยากจะภาพความแตกร้าวความร้าวฉานยอมรับความเป็นจริงครับมันแตกก็คือแตกจะยุบสภาก็บอกว่าเฮ้ยผมจะยุบสภา นะเอาความจริงอย่าโกหกกันเป็นวันๆนะรองบประมาณผ่านแล้วค่อยยุบใช่ไหม จะลงพื้นที่ก็บอกเอ้ยผมจะลงพื้นที่เพื่อหาเสียง เพราะคราวหน้าผมอยากจะเป็นนายกต่อถ้าผมลงเวลานี้แน่นอนผมลงจากหลังเสืออะไรก็ง่าบผมหมดแหละงานนี้ผมไม่เหลือแน่เพราะผมมีเนี่ยขนาดบัญชีทรัพย์สินผมยังไม่ได้แสดงเลยเนี่ยแสดงแล้วแต่ผมยังไม่ให้เขาประกาศเลยนะเนี่ย ผมก็กลัวเหมือนกันนะปปช.จะเปิดบัญชีทรัพย์สินผมเนี่ย ก็ดีนะที่กฎหมายคุ้มครองผมอยู่ ผมว่าตั้งใจจะเขียนถึงปปช.ให้เปิดบัญชีทรัพย์สินผมหน่อยผมก็กลัวอยู่นะเพราะฉะนั้นผมจะเป็นนายกต่ออีก4 ปี อย่างน้อยๆครบ8 ปี ไปบวกอีก5 ปีเดี๋ยวผมยึดอำนาจมาก็เป็น13 ปีผมถึงจะลงก็พูดตรงๆครับ ส่วนประชาชนจะเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ก็แล้วแต่ประชาชนนะ เพราะฉะนั้นหยุดสร้างภาพเถอะครับ สร้างความจริงเอาความจริงวันนี้ที่ผมพูดทั้งหมดนี่แหละครับหยิบยกขึ้นมานะวันนี้ เศรษฐกิจแย่ บ่อนการพนันเต็มบ้านเต็มเมือง หวยใต้ดินก็เต็มบ้านเต็มเมืองกองสลากมีที่ไหนล่ะครับใบละ80นะเวลานี้ใบละ100 120อันนี้คือความจริงทั้งหมดอ่ะ <coughs> ความจริงอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรไหม เมื่อวานถ้าไทยตามข่าวเมื่อวานวันซืนดิ ที่ตำรวจ ขับรถชนผู้ชุมนุมที่ดินแดงอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะปล่อยละเลยไม่ได้นะครับตำรวจไม่มีอำนาจใดๆไปขับรถชนคน ที่ดินแดงอ่ะที่มีกลุ่มทะลุแก๊สก็ชุมนุม ผมฟังจากการชี้แจงของบชน. นะผู้บัญชาการบชน. บชน.นะบอกว่าโอ้ยตำรวจเนี่ยเขาขับรถไปนะแล้วก็ยอมรับว่าเป็นสน.พระประชัย ขับรถไปแต่ว่ามีกลุ่ม 5-6 คน นะลงมาจากข้างถนนเพราะเข้าใจว่าไม่มีใครแล้วก็ขับรถไปแล้วเอาไม้มาทุบกระจกอะไรทำนองเนี้ยกลัวก็เลยขับรถชนแล้วก็ออกไปยางแตกก็เอาไปจอด ไม่ได้หนี ผมบอกได้เลยนะครับ โดยหลักแล้วนะครับถ้าเป็นการชุมนุมอย่างนั้นเขาไม่ควรจะขับรถผ่านไปตรงนั้นเลยนะครับผมบอกท่านผบชน.ด้วย นะฮะคืออย่าให้มีแรงปะทะอย่าให้มีการยั่วยุ เขามองอยู่นะครับว่าลักษณะอย่างนี้เป็นการยั่วยุเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไม่นะครับ เพราะมันมีความจำเป็นจะต้องขับรถผ่านไปทางนั้น ขับผ่านมันมีโอกาสอยู่แล้ว เมื่อเกิดโอกาสแล้วขับรถชนเขาแล้วก็หนีไปอย่างนั้นแหละครับว่าอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหนีแล้วครับ นะไม่ได้จอดอยู่กับที่เขาก็เรียกว่าหนีครับ แต่ที่ไปไม่รอดเพราะยางมันแตกครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่ง แฟลตดินแดงที่มีคนหล่นมาจากชั้นอะไรชั้น4ทะลุหลังคาเขาอ่ะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนถีบคนเข้ามาลงจากแฟลตอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่ผมมองว่าวันนี้บ้านเมืองเรา คุณจะปล่อยให้ความจริงเหล่านี้ถูกเลอะเลือนถูกลบเลือนออกไปผมว่ามันไม่ใช่ละ นะครับต้องหาความจริงออกมาให้ได้ นะฮะอันนี้ก็หยิบยกมาพูดกัน ความจริงอีกเรื่องหนึ่งคือวิรัชรัตนเศรษฐ์ นะ อัยการสั่งฟ้องข้อหาทุจริตสนามฟุตซอล เนี่ยวันพรุ่งนี้มั้งหรือวันนี้บ่ายๆดิ อัยการเขาจะแถลง นะว่าจะส่งวิรัชรัตนเศรษฐ์นี่ฟ้องศาลทุจริตหรือไม่นะ เพราะเขานัดวันนี้ว่าจะส่งฟ้องศาลมีหลายคนนะครับ คือทุจริตสนามฟุตซอลนี่ก็คนในรัฐบาลนี่แหละครับ ก็คอยดูครับเพราะว่าจริงๆแล้วอัยการไม่ต้องรอคุณวิรัชหรอกครับฟ้องไปเลย ไม่จำเป็นต้องเอาตัวมาฟ้องอยู่แล้วกฎหมายใหม่ นะก็ฟ้องไปเลยครับ ศาลก็ออกหมายเรียกไปเรียกแล้วไม่มาก็ออกหมายจับไป อย่าประคับประคองกันต่อไปครับ สำนักงานอัยการสูงสุดต้องเอาความเป็นกลางเป็นธรรมในสิ่งเหล่านี้เพราะถ้าเป็นเรื่องของคดีทุจริตเนี่ยนะฮะ มันต้องเอาให้เร็วท่านผู้ชมครับ นะถ้าเป็นคดีทุจริตต้องพิจารณาให้เร็วดำเนินคดีให้เร็วเพราะช้าไปนะถ้าสมมุตินะ มันเป็นพวกกระบวนการทุจริตจริงยิ่งช้ายิ่งเสียหายสำหรับชาติบ้านเมืองนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดสินนะครับแต่ผมว่าถ้ามันเป็นการทุจริต จริง ต้องรีบดำเนินคดีแล้วให้รีบศาลตัดสินครับไม่ควรอยู่ในแวดวงของการเมืองอันนี้ไม่ว่าเจาะจงถึงใครนะครับ ทุกคดีที่เป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันฮะ ต้องทำให้เร็วอย่าช้า คดีนี้ตั้งแต่ปี55นะคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ปีนี้ปี64เกือบ10ปีแล้วนะครับ ป่านนี้ยังไม่ได้ส่งฟ้องศาลเลย นะก็เป็นบุคคลสำคัญในพรรครัฐบาลนี่แหละครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้ต้อง รีบส่งครับส่วนผิดถูกศาลเป็นคนตัดสิน นะครับเราไม่ใช่คนตัดสินแต่หน้าที่ของอัยการต้องรีบส่งฟ้องไปเลย นะครับหลังจากนี้นะครับคุณวิรัชถูกฟ้องแล้วถ้าเกิดศาลทุจริตสั่งให้หยุดชั่วคราวในการปฏิบัติหน้าที่ ก็ต้องหยุด นะรัฐบาลสุดท้ายก็จะไปไม่รอดก็คือต้องยุบสภานั่นแหละครับพระธรรมนัสออก นะเส้นเลือดใหญ่หายก็ดูประวิตรว่าจะแบบไหนนะครับหลังจากนี้เป็นยังไงประยุทธ์นะความร้าวระหว่างประยุทธ์ประวิตรหรือสามปออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ความจริงจะเป็นขนาดไหนเพียงใดผมว่ามันก็จะปรากฏออกมาให้เห็นนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งความจริงที่เราจะต้องติดตามกันต่อไป ว่าภายใต้รัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจอย่างนี้ ภายใต้คำประกาศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกโอ๊ยผมไม่เอาหรอกเรื่องการทุจริตแต่ทำไมคดีทุจริตมันช้านัก นะ อันนี้ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ แม้กระทั่งน้องประยุทธ์ ตอนนี้ปปช.ก็เริ่มจะสอบแล้วนะ นะครับคดีน้องประยุทธ์อ่ะ ใช่ไหมนามสกุลเดียวกันอ่ะปปช.เริ่มแล้วนะครับ อันนี้หรือเปล่าประยุทธ์จึงไม่อยากจะออก นะอยากอยู่ในอำนาจต่อหรือเปล่าเป็นสาเหตุเดียวกันหรือไม่ เอากันให้เข็ด นะฮะเอากันให้เข็ดเอากันให้แน่ นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาทักทายพูดคุย นะและขอย้ำในช่วงท้ายว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเลิกเถอะครับในสำหรับการสร้างภาพ เอาความจริงดีกว่าวันนี้ประชาชนต้องการความจริง นะบอกคุณของคุณคุณพยายามแม่ภาพที่ออกมาแต่ละภาพมันรู้ไตกันนะแม่ผมจะลงพื้นที่ให้มากขึ้นความจริงก็จะหาเสียงนั่นแหละพอก็ถามว่าเอ้ยคุณประยุทธ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าเอ้ยยังไม่ถึงเวลาเห็นไหมล่ะ โธ่นะครับแต่ว่าชนเขารู้ฮะ นะคุณลงพื้นที่ก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมา7 ปีนะฮะ นะลงไปกี่ครั้งแล้วครับทุกครั้งมีลงมีแต่ตวาดมีแต่อารมณ์ประเภทไหนอย่างไรก็เห็นกันอยู่ วันนี้บอกเริ่มจะเข้าใจสส แน่นะครับ หลังจากมีข่าว5 ล้านบนสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเริ่มจะเข้าใจสสอย่างนั้นเลยครับ <laughs> นะข่าวที่คุณวิสารเตชะธีรวัฒน์โวยกลางสภา อภิปรายกลางสภาเรื่องแจกเงิน5 ล้านที่ชั้น3แล้วก็ย้ายมาชั้น2อันเนี้ยในสภาผู้แทนราษฎร นะครับหลังจากนั้นจึงจะเข้าใจสสอย่างนั้นเลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมว่าคุณเข้าใจประชาชนดีกว่า นะฮะว่าวันนี้ประชาชนนั้นเขาต้องการยังไงเขาต้องการให้ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป แล้วเลือกคนที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมีวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหามาเป็นผู้นำประเทศ ประชาชนต้องการการอยู่ดีกินดี ประชาชนต้องการความปลอดภัยในชีวิตก็คือวัคซีน ประชาชนต้องการการทำมาค้าขาย และประชาชนต้องการการส่งเสริม ที่มีความจริงใจและมีความแม่นยำในเรื่องเศรษฐกิจ SME พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาต้องการขายสินค้าได้ราคา ประชาชนอยากได้เงินเก็บ ประชาชนอยากได้ดอกเบี้ยต่ำๆนะเพื่อกระตุ้นภาวะเศรษฐกิจณเวลานี้ ประชาชนอยากได้การผ่อนปรนในมาตรการของรัฐต่างๆในเรื่องการชำระหนี้ คุณทำสิ่งเหล่านี้สิครับ นะไม่ใช่มาวันนี้จะลงพื้นที่ให้มากขึ้นไปที่ไหนก็ยิ่งลงไปก็ยิ่งเปลืองงบประมาณละครับพอลงไปก็ไม่ได้อะไรแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงแต่ละที่ได้อะไรครับ คราวแล้วไปเยี่ยมโรงพยาบาลจุฬาหลังจากถูกอะไร work from home โผล่มาทีก็ไปโรงพยาบาลจุฬาไปดูอะไรได้อะไรล่ะครับได้อะไรมั่งล่ะครับไปชนได้อะไรมั่งครับ นะเอาไปเอามาวันนี้ความร้าวฉานความแตกแยกความอะไรกันแล้วแต่ของคุณเนี่ยไปชนได้อะไรล่ะครับ หันกลับเข้าสู่ความจริงนะครับ นะให้หันกลับเข้าสู่ความจริงแม้เวลาที่เหลืออยู่จะมีลมหายใจอยู่น้อยนิด แต่ให้กลับสู่ความจริงให้ได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับวันนี้1วันก็มีความหมายสำหรับประชาชนเพราะ1วันการเสียชีวิตไม่น้อยกว่า100อ่ะ มันมีความหมายมากนะครับสำหรับการแก้ปัญหาและความแม่นยำในการแก้ปัญหา1วันมีคนเจ๊งนะครับทุกวันเนี่ย1วันมีคนไม่มีข้าวจะกินนะครับ เพราะ1วันมีความหมายสำหรับคนไทยเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่แสดงความคิดเห็น นะผ่านรายการตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมากับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับวันนี้ก็คงขออนุญาตพูดคุยกันเพียงแค่นี้นะมีประเด็นข่าวอะไรสำคัญสำคัญแล้วก็ค่อยหยิบยกมาพูดมาคุยกันครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับใครสามารถกดไลค์กดแชร์ได้อย่างไรก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ